สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เสด็จโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ โรงไฟฟ้าพระนครเหนือเปรียบเสมือนโรงครู ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบไฟฟ้าสมัยใหม่ของประเทศ วันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการโรงจักรพระนครเหนือ ชื่อเรียกในขณะนั้น โดยมีนายเกษมจาติกวณิชผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต และนาวาอากาศตรีกำธลสินธวานนท์ ผู้ช่วยผู้ว่าการปฏิบัติการ ตำแหน่งในขณะนั้น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระองค์ได้ทอดพระเนตร และทรงศึกษากิจการการดำเนินงานด้วยความใส่พระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง นับเป็นขวัญกำลังใจพระมหากรุณาธิคุณ พระราชยานทัศน์ที่ได้พระราชทานแก่ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติและประชาชนชาวไทย มาแต่ยังทรงพระเยาว์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ